สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้าก็อยู่ที่บ้านคุณยายนะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่บ้านคุณยายบ่อยนะคะ เพราะว่าต้องมาอยู่เป็นเพื่อนคุณยายค่ะ เมนูที่ป้าจะนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ป้าไปเดินสตรีทฟู้ดนะคะ หรือว่าอาหารริมทางค่ะ ก็ไปเจอหลากหลายเมนูมากๆเลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับท่านใดที่โดนลดเงินเดือนบ้าง โดนให้ออกจากงานบ้าง กำลังมองหาอาชีพเสริมบ้าง ป้าคิดว่า เมนูนี้ก็น่าสนใจนะคะ ป้าไปยืนมองอยู่สักครู่หนึ่ง ก็มีคนมาคอย สามคน ห้าคนอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือเมนูขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ แล้วก็กำไรดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีนี่ค่ะ ป้าใช้มะพร้าวอ่อนนะคะ ขูดด้วยมือแมวค่ะ สองลูกนะคะ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลมะพร้าว จะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าวค่ะ หรือว่าเป็นกะทิก็ได้นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวป้าให้ดูที่ป้าไปถ่ายมานะคะ ค่ะ นี่ค่ะ แม่ค้าจะทำแบบนี้นะคะ จะมีกระทะเหล็กแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ช้อนตักค่ะ เป็นคำๆ มะพร้าวก็จะใช้เป็นมะพร้าวเผานะคะ มะพร้าวเผาแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แม่ค้าก็จะนั่งขูดไปผสมไปนะคะ แล้วก็ตักวางบน ที่ กระทะแบบนี้นะคะ กลับไปกลับมาพอสีเหลืองนิดๆนึงก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ขายแปดชิ้นยี่สิบบาทน่าสนใจค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูสูตรของป้านะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาผสมส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ เป็นเนื้อมะพร้าวค่ะ ถ้าใครต้องการให้มีเนื้อหนึบๆนะคะ ไม่นุ่ม เราก็ใส่มะพร้าวขูดไปอีกได้นะคะ อันนี้ป้าก็จะใส่เป็นน้ำตาลตัวนี้นะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ แล้วก็แป้งค่ะ มากน้อยก็แล้วแต่เราได้เลยนะคะ ป้าใส่สักสามช้อนค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาผสมนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ใส่น้ำมะพร้าวไปนิดหน่อยค่ะ อย่าให้เหลวมากนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เราก็จะเพิ่มแป้งไปอีกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะผสมให้หนืดๆประมาณนี้นะคะ จะไม่ เหลวมากนะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ไปตักนะคะ วางบนกระทะเหมือนที่เขาขายนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ วันนี้ป้าไม่ได้ใช้กระทะนะคะ ใช้เป็นหม้อไฟฟ้าก็ทำได้ค่ะ หรืออยู่ที่บ้านจะเข้าเตาอบก็ทำได้เช่นกันค่ะ ป้าใช้เป็นหม้อสแตนเลสแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ วางลงไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใช้เป็นกระทะเทฟลอนก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ป้าก็ลองดูค่ะว่าจะใช้ได้ไหม แต่ป้าเคยทำใช้ได้นะคะ ก็เลยเอามาลองดูค่ะ มันง่ายๆดีค่ะ เราทำทานเองนะคะ แต่ถ้าทำขายก็คือเหมือนที่เขาทำอะค่ะ ทำขายก็ใช้กระทะหรือว่าใครจะเข้าอบก็ได้เหมือนกันค่ะ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนเนี่ยค่ะ เขาจะมีเนื้อนุ่มนะคะ แต่ถ้าจะเป็นเนื้อหนุบๆเด้งๆ ก็คือจะต้องใช้เป็นบ้าบิ่นมะพร้าวขูดนะคะ ส่วนนั้นก็จะแบบว่าหนึบๆหน่อยแข็งๆนะคะ อันนี้ก็จะนุ่มนิดนึงค่ะ รอให้สุกนะคะ แล้วเราก็แซะเปลี่ยนด้านค่ะ ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนก็ได้นะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นนี่ค่ะเป็นหม้อสแตนเลสก็จะไอ้นั่นนิดนึง แค่ยากนิดนึง แต่ต้องรอให้เขาสุกก่อนค่ะ ให้เซ็ตตัวสักครู่ แล้วเราค่อยกลับด้านค่ะ ค่ะ เขาเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะคะ อ่ะ น่าจะพอแซะได้นะคะ แล้วก็กลับด้านแบบนี้ค่ะ คุณยายจะไอบ่อยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยนั่งดูทีวีก็ไอไปเนี่ย เดี๋ยววันจันทร์นี้ต้องพาไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอนัดเนาะ คนแก่พออากาศเปลี่ยนนิดนึงก็ผิดปกติแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็กลับด้านนะคะ รอให้อีกด้านหนึ่งสุกค่ะ จะให้เกรียมกว่านี้นิดหน่อยก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เตานี้เขาก็จะมีความติดนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราใช้เป็นเทฟลอนก็จะติดไม่ติดเยอะนะคะ นี่ค่ะ เราทำกับหม้อสแตนเลสนะคะ ก็จะมีติดบ้างนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำด้วยกระทะเทฟลอนกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราเปิดไฟอ่อนอยู่นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็หยอดลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รอให้เขาเซตตัวนะคะ ถึงค่อยกลับด้านค่ะ อันนี้เขาเริ่มแล้ว แต่ให้เขาเกรียมนิดนึง เนี่ยค่ะ ใช้กับเทฟลอนนะคะ กระทะเทฟลอนนี่จะแบบว่า เห็นไหมคะ เขาดีมากๆเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็กลับด้านนะคะ อันนี้เขายังเหลืองน้อยไป ให้เขาเหลืองเยอะกว่านี้อีกนิดสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะกลับด้านง่ายมากนะคะ ใช้ตัวช่วยนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เขาเหลืองสวยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใช้เทฟลอนจะง่ายมากๆ แล้วชิ้นออกมาสวยด้วยนะคะ อันนี้ป้าทำทานเองนะคะ ก็จะใส่แป้งน้อยที่เขาทำขายนะคะ ก็จะใส่ เอ่อ จะใส่แป้งนะคะ เยอะนิดนึงค่ะ เพื่อให้มีกำไรนะคะ อันนี้ป้าเน้นเนื้อ <laughs> เนื้อมะพร้าวค่ะ เขาขายแปดชิ้นยี่สิบนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่ามะพร้าวอ่อนลูกหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็กลับไปเรื่อยๆ สักสองรอบนะคะ ให้เขาเหลืองสวยแล้วก็จะได้สุกทั่วถึงด้วยนะคะ สูตรที่ป้าทำให้วันนี้นะคะ สามารถใส่แป้งเข้าไปอีกเท่าตัวได้เลยค่ะ ถ้าทำขายนะคะ แล้วก็กลับด้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเขาอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขามีสีเหลืองแบบนี้จะสวยนะคะ นี่ ท่านใดทำทานเองมีเตาอบก็ใช้อบก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกัน สำหรับบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนเนี่ยค่ะ เขาจะนุ่มนะคะ ถ้าเป็นบ้าบิ่นมะพร้าวทั่วๆไป ก็จะหนึบๆมันๆ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ กระทะที่สองจะสวยหน่อยนะคะ กระทะแรกเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้กระทะที่สองค่ะ ค่ะ แล้วก็กลับสักสองรอบนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ บ้าบิ่นของป้าก็เสร็จเรียบร้อย จะสังเกตว่าอันนี้เขาจะสวยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ข้างล่าง เขาจะมีส่วนของแป้งเยอะ ส่วนที่ปักตักข้างบนเนี้ยจะเป็นส่วนที่มีมะพร้าวเยอะนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำขายนะคะ ป้าจะบอกสูตรทำขายไว้เลยค่ะ ใส่แป้งนะคะ กับมะพร้าวในปริมาณที่เท่ากันค่ะ น้ำหนักเท่ากันเลยนะคะ ก็จะได้ปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะ หรือจะผสมมะพร้าวขูดไปอีกก็ได้ แล้วก็ผสมแป้งเข้าไปอีกเพื่อสร้างกำไรนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ เวลาจัดขายนะคะ เขาจะใส่กล่องพลาสติกค่ะ เวลาจัดขายนะคะ เขาจะใส่กล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ แต่ว่าเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งนะคะ แปดชิ้น ยี่สิบ นะคะ แต่แบบนี้ของป้านี่ แปดชิ้น ยี่สิบ นี่ขายไม่ได้ละค่ะ ขาดทุนนะคะ อันนี้เป็นว่า อ่า แปดชิ้น ยี่สิบห้า บาทนะคะ ใช้กล่องใหญ่แบบนี้เลย ก็ดูไม่น่าเกลียดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราใช้กล่องใหญ่แบบนี้นะคะ ขาย แปดชิ้น ยี่สิบห้า บาท ไม่แพงเลยค่ะ ยี่สิบห้า บาท หรือว่า สามสิบ บาท แล้วแต่ได้เลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ถ้าใครทำขายนะคะ ลองสูตรนี้นะคะ ปรับเอาค่ะนะคะ ความหวานก็ชิมเอา เอ่อ ชิมเอาได้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องมาเป๊ะๆก็ได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ นี่ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ใครทำขายขอให้ขายดีๆรวยๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ